เมื่อวานนี้ลูกเขยผมจากได้รับการประกันตัว ผมก็คุยกับลูกเขยผม ลูกเขยผมเจอก็ขอโทษครับผมบอกไม่ต้องพูดอะไรเราครอบครัวเดียวกันแต่สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องลาออกจากการเป็นนายกเทศมนตรี เพื่อให้จังหวัดจัดการเลือกตั้ง จังหวัดจัดการเลือกตั้ง ถ้าไม่ทำแบบนี้การที่รอพักปฏิบัติหน้าที่จนคดีเสร็จเป็นการเอาเปรียบและ ปล่อยทิ้งพี่น้องประชาชนในตำบลตลุกดู วันนี้ถ้าคุณลาออกปุ๊บขบวนการก็คือ มีการจัดตั้งเลือกตั้งใหม่ ใครจะลงก็ว่ากันไปตามระบบนี่ถือว่าเป็นมาตรฐานของสังคมไทยในทางการเมืองท้องถิ่นนะครับ ผมอยากจะบอกว่านี่คือมาตรฐานครับ นายวีระชาติ รัศมีลาออกเมื่อเวลาประมาณ5 ทุ่มผมก็โอเคคุณลาออกแล้วคุณต้องทำแล้วให้ประชาชนเนี่ยไปเลือกตั้งต่อไม่ใช่บอกว่าคดียังไม่สิ้นสุด คนที่ไปจับกุมก็เสียความรู้สึก นะครับว่าอะไรว่าจับมาวันนี้พรุ่งนี้ไปเป็นนายกต่อ แต่เขามีสิทธิ์ที่ยังไม่ได้เป็นหยุดปฏิบัติหน้าที่ พี่เต่าก็เคยโทรหาผมว่ามันต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ในคดีอื่นๆนะครับผมก็บอกครับ ในคดีนี้ผมก็เลยเห็นว่าการพักปฏิบัติหน้าที่เป็นการถ่วงความเจริญ และไม่มีสปิริตทางการเมือง แล้วเป็นการเอาเปรียบพี่น้องประชาชนชาวตำบลตลุกดู คุณลาออกปุ๊บเทศบาลจัดการเลือกตั้งได้ทันทีจังหวัดอำเภอดำเนินการเลือกตั้งทันทีนี่คือสิ่งที่ผมทำในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและในฐานะคนใกล้ชิดผมมีเรื่องมันต้องแสดงสปิริตมากกว่าคนอื่น แล้วสิ่งที่สำคัญจับคนใกล้ชิดก็ว่า ไม่จับก็ด่า